โอเคครับก็สวัสดีคนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่ไปสุ่มทีมไต่ rank Grand นะครับ อี พี ที่เจ็ดแล้ว อี พี นี้ผมก็ไม่ได้ใช้ skin ปืนเลยนะครับ ก็เหมือนผู้เล่นใหม่เลยนะ skin ปืนไม่มีเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ จะสุ่มทีมเล่นนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำเพจนี้เลย MARU SHOP มีบริการเติมเพชร ฟรีฟาย แบบ ยู ไอ ดี และ Mail Pass สะดวกรวดเร็วการันตีความปลอดภัยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับ และร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยินได้ยิน
ไม่ลงสะพานหรอ
มีตัวแล้วเปล่า น่าจะไม่มีนะ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับ ฟาร์มชิลเลย ต้นเกมไม่มีตัว
ใช้เสียงนี้ได้ไหมใช้เสียงนี้ได้ไหม
อ๋อ เขาใช้แอปเสียงใช่ไหมเนี่ย
แล้วแต่เลย
โอเคเลย
ชิบหายละ
ก็อยากได้ใบสั่นนะ
ทำไมอ่ะ โอ้เห็นเพื่อนใช่ไหม
เออ
หนู
อะไรนะ
กู save ยาวๆแล้วแหละจังหวะเนี้ยไอ้ที่เหี้ย
เกม ฟรีไฟไม่ฮอดการ์ตูนบ่เฮ้ย
โทก้อนปะเนี่ย สวย ได้โทก้อน ผมไม่มี skin ปืนนะ จำเป็นต้องใช้โทก้อน เพราะมันแดง
อย่านะไม่อยากตกสองดาวเพิ่งขึ้นมา
เพื่อนอยู่แรงแกนปะเนี่ย
ไม่ยอมขยับเหมือนกันนะหนูอะ
ตามเพื่อนไปดีกว่านะ
หนูก็อยู่ เจ็ดพันสองได้
เพื่อนเราจะไปไหนเนี่ย
วันสองวันแล้วเล่นยังไงก็ไม่รู้วนๆอยู่ที่เดิม
วงฟ้าบวกกันเต็มเลย
เดี๋ยวไปพี่ชายอุ้ยมันเยอะนะเนี่ย
นั่นละดี
แล้วปืนอาร์คด้วยไง
เห็นไหมน่ะแถวตู้ชุบอะ
ทำไมหนูไม่เห็นวะ
ยิงไม่ได้
โอ้โหสองสามสวยลอยค่ะ
ใจเย็นนะเพื่อน ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
โอ้โหเต็มเลยไอ้เหี้ย
โดนหัว
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เยอะมากเลยนะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้มันอ้อมอยู่
ระวังนะครับเพื่อน
เออกูสิไปกันเลยไปเลย
มีตัวอยู่ตู้ชุบเต็มเลยวะ
อยู่นี่ปะอุ้ยเต็มเลย
โอ้โหไอ้
ระวัง
โดนนะ
เหี้ยเพื่อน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 เบอร์สองถอยมาได้ปะ
ได้เพื่อนได้
มาชุบก่อนมาชุบก่อนเฮ้ยสวยเพื่อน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 ล้มอีกแล้วเพื่อน
ตัวเดียวตัวเดียวโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน แป๊บหนึ่งเพื่อน ดาวสองแล้วเพื่อน
ไม่รู้กูร้องเพื่อนอย่างเดียวจังหวะเนี้ยกูเล่นไม่ได้อะ
มีอีกมีอีก
มีอยู่แล้วเหรอไอ้ายเต็มเลยข้างในอ่ะ
ตัวชุบเพื่อนดาวแล้วนะ
เดี๋ยวไปเพื่อน
ที่ใส่อีกเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
มันชุบเพื่อนหรือเปล่าคอยดูบนฟ้านั่นไงอยู่บนฟ้าตัวหนึ่ง
อยู่ไหนอะ มองไม่เห็นอะ อยู่ไหนวะเนี่ย
ใส่วะ
เฮ้ยผมมองไม่เห็นอะ บนฟ้า อ๋อฝั่งนู้น อ๋อเห็นละ ไม่โดนหัวละ
ยิงไม่ได้อ่ะ
เพื่อนตึงอยู่ด้วยไอ้อย่าดูถูกเพื่อนนะ
เฮ้ย
มันเหยียบวงว่ะ
<laughs> ยืนวงเลยเหรอ
ไปเลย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 
โอเคมันโอเค
เอาไปซื้อนั่นสองอันเลยค่ะ
มันเหยียบวงมา
ซื้อสโคปสีสองอันเลย
เอามาให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยหมดตี้
ตายละ
หมดเลยไหมเนี่ย
หมดเลย ไอ้เราอย่าดูถูกเพื่อนนะ
นี่มาเอาสโคปสีที่หนูอันนึง
อย่าดูถูกเพื่อนนะอ้าย
ไอ้เหี้ยเห็นเพื่อนอย่างงี้นะ
<laughs>
ตายบาดเป็นฟังกู
มีเหรียญพันสี่นะ
เห็นเพื่อนอย่างนี้เพื่อนก็ตึงนะไปอยู่
หนูอยากได้โทก้อนหนึ่งก็มีใครเจอโทก้อนไหม
โฟก้อนอยู่ในศพเต็มเลยหาดูเอาศพแถวนี้
ในศพเลย
โอ้ยแล้วศพมันอยู่ไหนมั่งอะ
ซื้อเกาะสามดีกว่านะ
มาร์กไว้ให้หน่อยได้ไหม
โอ้โหเหี้ยแล้ว ไอ้ดรอปตกตรงนี้ซะด้วย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
เดี๋ยวเล่นฟาร์มาดีกว่านะ
เปิดโดน
แล้วศพมันอยู่ไหนอะ
ศพนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
มีตัวแล้วเปล่าแถวนี้
มีตัวข้างหน้า
โอเค เห็นแล้วเพื่อน เฮ้ยเจ็บอยู่นะ เกิดโคโน่แล้ว
จะอยู่คนละทิศคนละทาง
หนาว อัดตัวรัวๆเลยนะ ฟาร์มาไม่มี skin ปืนด้วย มันก็เล่นได้แหละ ไม่ได้แย่นะ damage ก็แรงอยู่ดี
เฮ้ยมันเหยียบกับดักดาวเว้ย
เฮ้ย
ของใคร
ของหนูเฮ้ยบนเนินเขามีตัว
เฮ้ย อุ้ย หน้าผมเลยนี่
อุ้ย
ดาวยังอ่ะ
ใครยิงเม็ดสุดท้ายอ่ะ
<laughs> ไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงชื่อ ชื่อขึ้นเลยเนี่ยใครยิงเม็ดสุดท้ายนี่แหละขอโทษได้ว่าล่า
เฮ้ย ฝั่งนี้ก็มี
ไม่ตี
ก็เห็นมีคิวเยอะแล้ว
ไปเพื่อนเดี๋ยวไปเฮ้ยหน้า
ข้างหน้าหนู
อ่ะ
เพื่อนเลยเนี่ย
มีตัว
อยู่ไหนเพื่อน มันอยู่ล่างเหรอ
เอา โอ้ใครยิงแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เบอร์สองมาค่ะ
ขอโทษเพื่อน
ตัวไหนตัวไหน
ขอโทษครับ
เล่นกันเลยเล่นกันเลยสี่นั่นไง
เฮ้ย
นั่น นั่น
เอาใครล้านคิวหนูอีกแล้วโอ้มันติดโล่แล้วว่ะ โอ้ย
เพื่อนเป้าเพื่อนเป้าเพื่อนเล่นสไนนะ
ตาย กู
โอ้โห
โอ้
แต่ว่า
หนูได้คิวเยอะตรงไหนวะหนูมีคิวน้อยไอ้นี่กว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยว พี่น้อยกว่า ดูดีๆ
หนูน้อย
โอ้โหโดนโถมแล้ว
ดูให้ดีใครน้อยสุด
พี่พี่สามคิว พี่สวยเนี่ยเพื่อนเอาอ่ะเฮ้ยเพื่อนมันมีเข็ม อย่าดูถูกเพื่อนนะเพื่อนบอกนะ ไอ้เพื่อนโหดได้ไอ้แค่แต่งตัวไกลซื่อๆ
ใจเย็นนะครับ
เฮ้ย
เยอะจังอ่ะ
น่าจะ รหัสใหม่หรือเปล่า
ใช่เพื่อนใช่
น่าจะใช่ ตั้งรหัสใหม่
อืมหนูก็ว่างั้น ระวัง
ไอ้เชี่ยแบบ
อุ้ยดูดิ
เอาเรื่องอ่ะ เดี๋ยวพี่นนท์ก็มาแล้ว เพื่อนมันมีเข็ม
ไอ้พอเยอะจังวะ
โอ้โหจบเลย
ไอ้พอเยอะมาก
จบเลยไม่ไหวนะ
โอ้ยเฮียนี่ไหลไอ้สัตว์
ตัวไปเถอะ
โดนหลอยอ่ะ ได้ที่เท่าไหร่น่ะได้ที่สามนะ
บวกสิบเก้าเองเหรอกู
ทำเต็มที่แล้วไม่ไหวอ่ะมันเยอะเกินเนาะ
damage พันห้าเองนะ
หนูก็บวกสิบเก้าเอง
เพื่อนเชิญมานะเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนอีกตาแล้วกันนะ น่าจะตี้เมื่อกี้นะ
เอา
น่าจะเพิ่งกลับมาเล่นเอ้ยแต่เขาขึ้นในนี่มาตั้งสิบสามซีซั่นแล้วนะ
แบบว่าแบบว่าแค่เล่นขึ้นแรงแดงเอาช่วงนั้นนะรับไต่รหัสเปล่า
อืมก็ว่างั้น
<laughs> เอาอะไรไปรอดนะเมื่อกี้
หรือว่า รหัสไอ้นี่หรือว่าก็ไปจ้างคนอื่นเล่นปะเนี่ย
เฮ้ย จ้างคนอื่นเล่น
อ่ะเพื่อนอะเอ้ยแล้วสุ่มไปเจอแกนได้ไงวะ
เล่นถ้ากูว้าวุ่นเลยทีนี้
เออเล่นสวาวุ่นเลยเมื่อกี้
โอเคเพื่อนกดต่อเลยเพื่อนลุยลุยลุย
คิดถึงกันได้ไหม
โอเคเพื่อนเรากดละ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ
เพียงมีเพียงเธอตรงนี้
หมาป่า หมูป่าพร้อมรบ
ได้ปืนป่ะน่ะ
ขอปืนทองทองได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งขอปืนตรงท้องได้ไหมอ่ะ ว้าวุ่นเลยทีนี้
ได้หกก้อนเว้ย
อ้าว กูย่อให้มึงมึงไม่รับย่อกูเหรอไอ้ยิงเหรอมึงอ่ะ
มันได้หกก้อนเว้ยตัวเนี้ย
ไอ้ล่อ
ฮะ
ฟ้าแฝดไฟแตก
สวย
มาตีบ่
บ่หมด ตายสองโต
โอ้ได้แค่
ตายสองอ่ะ
มันได้แค่สองหนึ่งเดียววัน
เฮ้ยมันโดดสี่นะเมื่อกี้น่ะ
ฟ้าแฝดไฟแตกแล้วไอ้
นี่ไง
สามแล้วเหรอเหลือตัวนึง
ดาวสามแล้วเนี่ย เหลือตัวเดียวเพื่อน
เออปล่อยโดนเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ก็โดนเบิ่งเนี่ย
ควายกูกดสาเออกูย่อแล้วแบบเออกูเห็นเป็นฝาแฝด
ฝั่งนี้ดีกว่านะ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบตายแล้วผมอ่ะ
ตายซะไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อน
หนีไว้แมงจ้ะ
อุ้ยสองสาม
เยสเอาเรื่อง เพื่อนเราลูกซองเลเวลแปดด้วยไง โค้งจัดเลยดิ อยากได้ปืนสลิงอะแบบนี้ จะมีตัวแล้วเปล่าแถวนี้
มันออกมาเหยียบวงชุบอันนี้หรือเปล่าวะ บ้า
เจอไบสันวะ
มันจะออกมาไวเกิน
สวย ไบสันก็แรงนะไม่มี
วงชุบไหนก่อน
skin ปืนอะ
วงชุบ
ตามไปเดี๋ยวตามไป เฮ้ยขึ้นเท้าอยู่นะ
มิตีนิ้วมึงแฟงโตลงไหม
ทางไหนบ่
บนหัวผมหรือเปล่าเนี่ย
นู่นมันไปชุบทุนแล้ว
ลองขึ้นไปดีกว่า
โอ้มันหาไว้ปานนั้นนะ
ไม่น่าใช่แต่เมื่อกี้ขึ้นเท้าอยู่นะ นี่ไง
อ๋อ
อยู่ในบ้านแล้วเปล่า
อยู่ใส่ไอ้
สวย
หมดตีวะ
อืม
เอ้ยเอ้า
นั่นไง
หนูว่าอยู่ของข้างข้างบน
เฮ้ย มีตัว
นั่นไง
ว้าวุ่นเลยทีนี้
ไม่มีเหรียญนะ
อยู่ข้างล่าง
กี่ตัวล่ะ
ตัวเดียว
มันไม่มีตัวเดียวหรอกวงฟ้าตอนเนี้ย
<laughs>
มีเหรียญบ่ไอ้นะ
นี่
ไปไหนต่อเนี่ย วงฟ้าเยอะนะ
ข่อยน่าจะขึ้นไปทางเทิงว่ะ
ปืนก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะตอนนี้ ปืนไม่ไหวนะ
ไอ้ไปทางพุ่นดีกว่าไป
อืมครั้งนี้หรือเปล่า
เออ
ไอ้เหี้ยขาไปวงฟ้าบ่รอดแน่นอน
บ่บ่
<laughs> ใช่เพื่อน
บ่เล่นดอกวงฟ้ารอบนี้
เราเล่นแถวๆนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเหมือนแต่ที่เราลำบากเลยมึง
วงฟ้ามันเยอะ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
<laughs> ว้าวุ่นเลย ยังไม่มีตัวฟาร์มนะ
โคคอนได้ยัง
อะไรนะ
ใช่
ไม่ทอก้อนเหรอ ขอได้ไหมเพื่อน
คะแนนมีตีนขึ้น
เอ็ม พี ซี เอ๊ะ
จะมีตัวฟาร์มแล้วนี่
ลูกเห็นมั่ว
ไอ้นี่ไง
ใครอยู่อะไรกันพี่หนูอยู่นี่นะ
สวยเพื่อน มันชาร์จผมเลยว่ะ เห็นไก่แล้วชาร์จเลย
เฮ้ยเพื่อนเอานี่ไปแล้วเหรอ
เกินไปไหมเพื่อน ผมเอาแล้วเพื่อน โทก้อนอะ
ตัวก่อน
เอาแล้ว ขอโทษนะครับ อยากเล่นอะ อยากเล่นโทก้อนอะ เอาไปแล้วเนี่ย ผมไม่มีกระสุนว่ะ ต้องนี่ไง ได้ละ สวย เฮ้ย มีตัวอีกเหรอ เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย เฮ้ย มีตัวในตู้
มีลูกซองบ่
ทำไม damage เข้าหัวเบาจังอะ พอเข้าหัวสามสิบเองอะ damage เนี่ย
มันวิ่งออกไปแล้ว
เชฟกัน ไปไหนแล้วเนี่ย
หลังว่าง
วิไอวอเออ สวย ตั้งไอวอเออแล้วเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยมีทอก้อนเนี่ย ในเมืองนี้ใช่ปะ
อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ
ตรงไหนวะ อันนี้ไงขึ้นเท้าอยู่นะ
ขึ้นเขา
เอาเรื่อง
นี่มียาไว้นี่นะ
สองเวลแปดเอ้ยฝั่งนี้ก็มี
หลังคาไอ้ตรงหอสูงสูงอะ
โอเคมัน โหโกงจัดเลยตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย กลัวตายอ่ะ
ได้แล้วยา
พาราเซตามอล
กี่ตัวไม่รู้ด้วย
พาราเซตามอล
อุ้ยตกโอ้โหแม่งเอ๋ย
บ่แม่นคูณสี่
ตกโอ้เกือบจะดีละ
เหี้ย
เมื่อกี้มันดีละไอ้มันโดดหนีปะเนี่ย
เฮ้ยคนชักปืนวะ
ไม่หนีนะ
อยู่กับอ้ายอ่ะ
ซอยกูเนี่ย
เอา
อุ้ย
คอยโดนบกโตของเครื่องโคมเอา
โอ
มันไม่เห็น
้ย
เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย
คอยกำลังไปแล้วคอยกำลังไปแล้วใจเย็นๆไอ้ใจเย็น
เพื่อนก็มีตัวใช่ปะ
อืม
เอ้ยอีกตัวเพื่อน ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มีอีกแฟง
มีอีกอยู่
ทางบ้าน
มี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 
ข้างบ้าน
เออ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตีนไม่ขึ้นเนาะ
เสียงทางพี่
มันออกมาฝั่งนี้แล้วเปล่าเนี่ย
ตีนอยู่กับอ้ายอ่ะ
ไม่มีนะ
โอ้มันมาทางพี่
อยู่ทางหันบ่
ตรงไหนอะ
เออเนี่ย
ฝั่งนี้ปะ มันอยู่ข้างในเหรอ
อยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว
เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย บึ้มตาย ร้อย <laughs> ขังไอ้วอลตัวเองอย่างนี้เรียบร้อย
ตายบ่
จะตายเองก็เบิดเจ้าของนี่แหละไอ้เหี้ย
ป้าป้าเดี๋ยวไปเข้าวงก่อนตอนนี้
อืม ไอ้วอหนาบอกก็ตายซะ
เฮ้ยตรงไหนเนี่ย
ดาวดาวดาว
เอา
ดาวแล้วใช่ปะ
โอ้แล้วมันติดโล่แล้วว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งเถียงกันทางนี้จะตายแล้วว้า
<laughs> เฮ้ยบนบน โอ้ยเยอะเลยนะ กำลังขึ้นเขาอยู่เนี่ย
เฮ้ยได้คิวกันอยู่ใจเย็นๆนะวัยรุ่น
ตัวไหนโค้ดมาไม่รู้อะ
ใครมีที่ดีดไหม
ไม่มีเลยเพื่อน
กระสุน
ลำบากเลยตอนเนี้ย อยู่ที่สูงอ่ะ
อันนั้นโดนดักวง
เฮ้ยขึ้นท้าอยู่นะ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ บนที่สูงเนี่ย
ลางมีโตทางซ้าย
เฮ้ยเกือบดาวแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะแตกวง
วงโคตรแดงเลยเพื่อน ไหว วงแรงจัดนะเนี่ย ปัญญาทันปะเนี่ย
โอ้โหไม่รอดวงไอ้สัตว์ โอ้โหโดนดัก
โอ้ ตั้งว่าไม่ติด
ไม่ไม่รอดนะเนี่ย
แป้งเมายา
มาเอาอย่าอย่าง
เอา
โดนดักวง
โอ้
เห็นไหมบนบ้านอะพะแนง
โหมันล้านคิวอะ
แป๊บนึงขอพันยาแป๊บ
อ้ายต้องไปชุบแล้วล่ะ
มันเยอะนะ ต้องถอยดีกว่าป่ะ
สิมาชุบอิหยังอีก
เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย
เอ้า
เรียบร้อย
หืม
ตัวไหนอะมันเนินเขา
โอ้ เจ็บเองดีเด้อ
ให้ตัวปะเนี่ย
โอ้ทางนี้ก็มีอีกแป้ง
ตรงไหนเพื่อน
วิชาทางลัด
นี่ไง บนหัวผมว่า
เพื่อนมันเหลี่ยมแต่เพื่อนมัน
ว่ามีตัว
พิเศษปะเนี่ย
วิตก
ธรรมดา
ใส่ไข่ แล้วกองไฟกูก็ไม่มี
ทำไมมันถึกจังอ่ะ อุ้ย
เอาไปเอามากูมีห้าคิวตอนไหน
แม่ง
มันถึกจังวะตัวนี้
ซ้ายขวาแม่ง เออ
เฮ้ยฝั่งนี้ก็ยิงมาแล้ว
เป็นไดวะ
ใจเย็นเพื่อน เพื่อนก็ตึงเกิน คืออะไรเนี่ยร้อยนัด เดี๋ยวเล่นปืนนี้ดีกว่า
เฮ้ยกูใช้กองไฟไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้โห
ผมดีดไปอ่ะ
แม่งโคตรหลายเลย
บนป้อมน่าจะมีตัวนะ
เออเออเออบนป้อม
ไม่ไม่ดาวได้ไงอ่ะ ตัวเยอะมากเลย
ใครมียาไหมอ่ะ
มีครับ
เอามาเอา
เพื่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย
เพื่อนมีเหลือไหม
บอสได้ ใครโดนบนป้อมดัก
เพื่อนจ๋า ขอบอก
ครับ
มันก็แล่นอ้อมมาไหมแป้ง
ว่าไงเพื่อน
โอ้แล่นมาจั่งซั้นบ่เหี้ย
เออจังซี่ละ
โอ้
เพื่อนเออ
โชเอ้ยอีหลีมึงนี่
นั่นไงนั่นไงปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
เห็นอยู่แต่จะยิงไม่ได้อ่ะ
สิจื่นหาฮอดติเดี๋ยวนี้
ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
บ่ไหวเลยมึงนี่
กูไม่ไหวกับมึงละกูขอเสียสละชีพ เอา
อืม
ไอ้เหี้ยบนยิงมาเต็มเลยไอ้ บนอีกตีนึง
ไม่อยู่วงชุบ
ผมขึ้นยังคอยโดนซ้ำ
ต้องรีบไปแล้วเพื่อน
สวยแตกแล้ว
โอ้
โอ้โห เยอะมาก
บนยิงมากระหน่ำซัปเปอร์เซลเลยขอบเขา
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยหมดแม่ง
เยอะจัดตอนนี้ ยังไม่ตายเหรอตอนนี้ ต้องไปดันเล่นตรงนี้ก่อนอ่ะ สวย
สามตัว โอ้โหไก่ทั้งนั้นเลยเข้าไปหาเพื่อนว่ะ
อุ้ย กดไม่ได้อ่ะ
มันโดนโล่แล้วอ่ะ
สามคนไอ้มันชุบวะ
เฮ้ย ตัวเดียวเพื่อน เฮ้ย สวยแชมป์เอาเรื่องว่ะ
สวย
เดี๋ยวดูกูไม่มีคิวอ่ะ
มีอยู่คิวหนึ่ง
หมวกยี่ห้าเลย
โคตรตึงอ่ะเกมเนี้ย เพื่อนเราก็แบกเว้ย ดูดิสิบคิวเลยเนี่ย เอาเรื่อง ขอบคุณนะครับ ตีนี้ ถ้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณที่ให้เล่นด้วยนะครับผม ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ ไม่อยากเปิดไมค์นะ ไม่อยากเฉลยอ่ะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับผม บ๊ายบายครับ